สวัสดีค่ะคุณผู้ชมลุงเหิมป้าเทา Channel เนาะ เมื่อนี้พามาเบิ่งตรงตลาดประตูผีเนาะที่ น้องๆเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหรือว่าญาติคนไข้หรือว่าคนไข้เนาะเพิ่นพามาซื้อกับข้าวตอนนี้จะเป็นวันหยุดนะคะคนบ่หลายพอปานใดแต่ก็บ่ค่อยหลายแล้วตอนนี้นะคะ ก็หยุดกันเป็นทีมเนาะทีม A ทีม B นะหยุดกันคนละ10มื้อแล้วก็อีกพรุ่งนี้ก็มาอีก10มื้อนั่นเนี่ยค่ะ ก็จะมีกับข้าวหลากหลายเนาะนี่ป้าเฒ่าก็มาหาซื้อ น้ำมีกับข้าวแล้วล่ะมีไข่เจียวมาจากบ้านแล้วประหยัด ส้มกลางเดินนี่ต้องประหยัด สาวๆพยาบาลก็จะบ่มี กับข้าวเนาะบ่มี
ทุกวัน
บ่ได้เฮ็ดกับข้าว
มันจะกับข้าวเยอะแยะเลย
แล้วก็มาซื้อกินเอา อยู่หอพัก มาเบิ่งนะคะ บรรยากาศจะประมาณนี้แหละค่ะแต่บางร้านเพิ่นก็จะมีปลาทองมีปลาไปลักถ่ายเอาของเพิ่นขอถ่ายในเด้อบอกน้องนะลักถ่ายปลาทองมาเบิ่งงามเลยจ้ะ
เอาคาปูชิโน่เย็น
เสาร์อาทิตย์จะไม่ค่อยมี คนเท่าไหร่อะค่ะ นี่พี่ยามช่วยโบกรถ ไม่ให้รถติด ขอบคุณพี่ยามสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มา กินไข่เจียวกันวันนี้ มากินไข่เจียวอาหารตอนเช้า เข้า7 โมงเดี๋ยวป้าจะ กินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดงานเนาะมากินข้าวอยู่โรงพยาบาลตลอดเลยจ้ะ มากินข้าวอยู่โรงพยาบาลตลอดเพราะว่ากินอยู่เฮือน <laughs> ลุงเหิมแล้วว่าเขาบอกกินอยู่เฮือน กินอยู่เฮือนบ่มีคนคุยบ่ได้โม้บอกว่าซั่นมื้อนี้ก็มากินก็ มีอยู่คนเดียวอีกคือเก่านะคะ ข้าวไข่เจียว ใส่แว่นตาก่อนแต่ถ้าก็บ่เห็นค่ะ บ่เห็นนะบ่เห็นหุงเลยเรื่องดีกินปลานี้กินปลานี้ก็คือต้องใส่แว่นเพราะไม่งั้น ก้างปลาเข้าไปมันคอปอมเนาะ ข้าวไข่เจียวตอนเช้าๆแล้วมีน้ำพริกตาแดงน้องคนไทยมา เพิ่นซื้อน้องช่วยผู้คนเนาะเห็ดมั้ง แล้วก็น้องนักแสดงอ่ะเอาไปกินปลาเทาว่าซั่นปลาเทาชอบกินแห้งๆว่าซั่น แซ่บแซ่บแซ่บ เมื่อเสาร์นี้มา ไปซื้อน้ำอยู่ตลาดเนาะ เมื่อวานยังไม่ได้ซื้อน้ำ <laughs> น้ำเป็นน้ำหยัง น้ำชาเย็น สวัสดีจ้า อร่อย แซ่บแซ่บ ลูกแก้วเวนอะไรเนี่ย หืม ดึกวันนี้หรือว่าดึก อ๋อ เออมาแต่เช้าจัง งั้นก็ไปนอนแล้ว กะเพรา อยู่แถว หน้าวัดน่ะประตูผีอะ ก็จะมีคนละครึ่ง กรกฎานี่ใช้คนละครึ่งได้แต่หม้อ33อ่ะ หม้อ33เรารักกันอ่ะ หมดแล้วเหลือ13 บาท <laughs> ซื้ออย่างใดวันนี้ซื้ออย่างใด ซื้อเอาออกอะไรวันนี้ไปซื้ออย่างวันนี้13 บาท หมดแล้ว แซ่บหลาย ลูกคนถามว่ามันบ่ติดคอบ่ปลาว่าซั่น กินแห้งๆอันนี้ ลุงเหิมนี่กินบ่ได้แล้วแห้งๆแล้วว่าเราบ่เราติดคอเรา สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะมากินข้าวไข่เจียวกับน้ำพริกตาแดงให้ดู ขอบคุณค่ะ ไปนี่นะ